ตอนนี้นะคะทางคณะหมอลำหลาย ๆ คณะก็เดินทางมาสิ้นสุดเนาะฤดูกาลที่ใกล้จะเข้าช่วงปิดฤดูกาลของฤดูกาลนี้แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ประมาณปลายเดือนนี้เดือนหน้านั่นเองค่ะ ล่าสุดนะคะทางบอสบอยศิริชัยนะคะก็ได้ออกมาโพสต์นะคะบอกว่าเหลืออีกประมาณ 12 คิวนะคะถ้านับประมาณวันนี้ก็เหลือประมาณ 10-11 คิวนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะที่จะก่อนปิดฤดูกาลเนาะอ่ะฝากอีกหนึ่งบทความแล้วกันนะคะทุกหยาดเหงื่อแรงกายจิตใจเวลา หรือแม้กระทั่งสุขภาพ เพื่อให้ได้มาซึ่งความสำเร็จทุกอย่างต้องแลกถ้าไม่ยอมแลกอะไรเลย ก็จะไม่ได้อะไรเช่นกัน การทำงานมันก็ต้องเหนื่อยเหนื่อยกายหรืออาจจะเหนื่อยใจ ให้คิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา มันต้องเป็นแบบนี้ คนทำงานเหนื่อยทุกคนเจอปัญหาทุกคนนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะถือว่าเป็นการโพสต์แบบติดต่อกันนะคะระหว่างโพสต์ของบอสนกพงศกรแล้วก็ทางบอสบอยศิริชัยนะคะถือว่า2คนนี้เป็นพี่เป็นน้องที่เกื้อกูลกันดีมากๆนะคะโตมาทางวงพ่อเอ๊ะเหมือนกันออกมาสร้างเป็นวงของตัวเองเหมือนกันเนาะคุณผู้ชมเนาะแต่ก่อนก็ไม่ได้มาเล่นแบบนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะก็มาจากอาจจะเล่นตลกมานะคะเป็นดาวร้ายมานะคะคุณผู้ชมแต่ว่ามีความฝันนะคะอยากเดินทางตามความฝันของตัวเองนะคะก็คือเป็นเจ้าของคณะหมอลำหรือกิจการหมอลำนั่นเองค่ะคุณผู้ชมจนกระทั่งวันนี้นะคะเดินทางมาถึงปีที่ 9 แล้วนะคะถือว่าประสบความสำเร็จมากๆฤดูกาลหน้าก็เข้าปีที่ 10 แล้วค่ะสำหรับคณะหมอลำใจเกินร้อยปังมากๆนะคะแล้วก็ขอชื่นชมในความสามารถของบอสบอยค่ะเก่งมากๆเลยจริงๆนะคะไม่ว่าใครนะคะจะทำได้แล้วก็ทำสำเร็จกันทุกคนเนาะเรื่องแบบนี้นะคะมันวัดความสามารถจริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่ใช่ว่ามีกำลังพออย่างเดียวไม่ได้นะคะต้องมีสมองนะคะมีความอดทนมีความสู้แล้วก็ต้องมีความเพียรมานะด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ยากมากแต่ถ้าเราสู้นะคะเราก็สามารถทำได้นะคะทุกๆคนมีความสามารถหมดค่ะความสามารถก็อาจจะแตกต่างกันไปแต่ว่าเราเนี่ยจะอดทนสู้ได้นานสักแค่ไหนแรกๆเนี่ยไม่มีใครรู้จักหรอกค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ไม่ได้ดีขนาดนี้ด้วยซ้ำจริงไหมเอ่ยฤดูกาลแรกนะคะถือว่าเป็นฤดูกาลที่ลองผิดลองถูกของหลายๆคณะเลยค่ะอาจจะลองผิดลองถูกนะคะศิลปินการแสดงเนาะคุณผู้ชมเนาะแล้วก็ฉากแสงสีเสียงต่างๆเนี่ยนะเราลองผิดลองถูกหมดเลยค่ะฤดูกาลต่อไปเริ่มปรับปรุงแก้ไขนะคะรับคำติชมทุกๆอย่างจริงไหมคะคุณผู้ชมคะเริ่มมีแฟนคลับฤดูที่3ที่4จนกระทั่งฤดูกาลตอนนี้นะคะเห็นความเปลี่ยนแปลงทุกฤดูกาลจริงไหมคะคุณผู้ชมคะไม่มีฤดูกาลไหนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย หมอลำใจเกินร้อยฤดูกาลที่9แล้วเหรอทำไมรู้สึกว่ามันเหมือนเดิมอ่ะมันเหมือนฤดูกาลที่7ที่8เลยนะมันก็ไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่เปลี่ยนใหม่แค่ศิลปินบางคนเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ ฉากอะไรก็รู้สึกเหมือนเดิม การแสดงลำดับการแสดงลำเรื่องก็อาจจะเหมือนเดิมอย่างนี้ค่ะ ไม่นะคะ ไม่ได้มีความรู้สึกแบบนั้นเลย เรามีแต่ความรู้สึกที่แบบว้าว หมอลำใจเกินร้อยปีนี้ทำถึงมากๆเลยนะ ใครไม่ได้ดูถือว่าพลาด มีคำนี้ออกมาได้ยินตั้งแต่เปิดฤดูกาลที่ 9 จนกระทั่งจะปิดฤดูกาลที่ 9 เลยค่ะ ก็ยังได้ยินอยู่นะคะคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าเฮ้ยเราเห็นเราได้ยินแบบเนี้ยเราอยากดู มีใครได้ยินแบบนี้แล้วไม่อยากดูไหมคะไม่มี มันมีแต่แบบเอ้ยจริงเหรอยิ่งคนชอบหมอลำนี่แบบเฮ้ยหมอลำใจเกินร้อยจะดีขนาดนั้นเลยเหรอมีแต่คนบอกว่าเฮ้ยต้องไปดูนะปีนี้อลังการจริงๆแล้วก็สนุกมากนะคะเนี่ยถ้าคนชอบหมอลำจริงๆเนี่ยจะมาพูดแบบนี้แล้วเราไม่ไปดูก็ไม่ได้จริงไหมคะมีโอกาสก็ต้องไปดูสักครั้งในชีวิตค่ะคุณผู้ชมค่ะโอ้โหบอกเลยว่าปีนี้เขาทำถึงทำสุดจริงๆค่ะคณะหมอลำใจเกินร้อยเนี่ยอีกอย่างนะคะทางบอสบอยศิริชัยนะคะปรับเปลี่ยนมาตลอด ทุกฤดูกาลแล้วก็แต่ละฤดูกาลมีอะไรที่มันควรปรับปรุงได้บอสบอยก็จะทำตลอดตลอดนะคะคุณผู้ชมค่ะอันนี้คือเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของบอสบอยแล้วเขาเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูงมากๆใครที่ทำผิดกฎนะคะคือพูดได้คำเดียวเลยว่าถ้าพูดแล้วเตือนไม่ฟังเขาคัดออกทันที อย่างเหตุการณ์ล่าสุดที่ผ่านมาของฤดูกาลนี้นะมีคนขายแอลกอฮอล์ในวงนะคะก็คือไม่ได้พูดเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะตัดออกนะคะไล่ออกเลยทันทีนะคะแต่ว่า บุคคลคนนั้นนะคะหรือว่าบุคลากรในวงคนนั้นเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเป็นคนที่เรียกว่าอยู่แบ็คขวาของบอสบอยเลยค่ะก็ถือว่ากลับมาอีกครั้งบอสบอยก็ให้อภัยแต่ว่าอย่าให้มีอีกเหตุการณ์แบบนี้นะคะจะไม่ให้อภัยอีกต่อไปแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ คนเราเนี่ยย่อมผิดพลาดกันได้เนาะผิดพลาดกันได้หมดค่ะแต่ขึ้นอยู่กับว่าเราจะแก้ไขหรือเปล่านะคะทางคุณแจ็คกี้เองเนี่ยก็เคยผิดพลาดเหมือนกันก็กลับมานะคะทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วค่ะคุณผู้ชมเนี่ยแล้วก็บอสบอยเนี่ยเขาก็จะพร่ำสอนบุคลากรในวงอยู่ตลอดลูกๆหมอลำใจเกินร้อยอย่างเงี้ยค่ะอะไรควรทำไม่ควรทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะการทำงานทุกที่นะคะมันมีกฎมีระเบียบกันทั้งนั้นถ้าเราไม่รู้จักเคารพนะคะมันก็อยู่ไหนไม่ได้แล้วค่ะไม่ใช่ว่าอยู่นี่กฎเป็นแบบนี้ก็อยู่ไม่ได้พอไปที่อื่นคิดว่าไม่มีกฎไม่มี อะไรที่มันต้องห้ามหรือเปล่าเงี้ยค่ะคือไม่มีนะคะทุกๆอย่างมันมีหมดเลยค่ะแม้กระทั่งนะคะธุรกิจส่วนตัวของตัวเองมันก็ต้องมีข้อห้ามเล็กๆน้อยๆค่ะคุณผู้ชมค่ะทุกอย่างนะคะมันก็ต้องมีกฎเกณฑ์มีระเบียบเนาะคุณผู้ชมเนาะเราก็ต้องเคารพการตัดสินใจของผู้บริหารนะคะงานนี้แฟนคลับแฟนเพลงเนี่ยก็ชื่นชมบอสบอยกันเยอะมากๆในความเป็นผู้นำการเป็นผู้บริหารที่ดีแล้วก็เก่งมากๆคนนึงค่ะตอนนี้นะคะก็มีกิจการหลายอย่างไม่ใช่คณะหมอลำใจเกินร้อยอย่างเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นกิจการนะคะทางโรงแรมแล้วก็เริ่มจะมีคาเฟ่เร็วๆนี้เนาะคุณผู้ชมเนาะอยู่ที่สารคามเนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะ ก็จะเป็นโรงแรมแล้วก็มีเหมือนเป็นหอประชุมไว้สัมมนาอะไรแบบนี้เนาะคุณผู้ชมเนาะแล้วก็จะมี คาเฟ่นะคะรอติดตามก็แล้วกันค่ะ แล้วก็จะมีสินค้าบอสแค่นะคะของทางบอสบอยศิริชัยนะคะ ตอนนี้กิจการก็ผ่านไปได้ด้วยดี แล้วก็ดำเนินการมาอย่างสวยงามค่ะ คุณผู้ชมค่ะเป็นกำลังใจให้ทางบอสบอยด้วยแล้วกันค่ะ ใครที่รู้สึกว่ากำลังท้อแท้นะคะ หรือว่าไปต่อไม่ไหวภาระเยอะหรือทำงานหนักเหนื่อยมากๆนะคะ ลองเอาบทความนี้ของบอสบอยไปคิดดูค่ะคุณผู้ชม ทุกๆอย่างเนี่ยค่ะมันเหนื่อยหมดเนาะคุณผู้ชมเนาะอย่าหยุดทำเลยค่ะ แล้วก็อย่ายอมแพ้นะคะ ขอให้มีพลังเยอะๆค่ะ คุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่า แรงกายแรงใจทุกอย่างเหงื่อนะคะนำพา มาได้เนี่ยมันก็ต้องนำไปสู่ความสำเร็จค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็จะไม่ได้อะไรเลยถ้าเราไม่ทำจริงไหมคะแต่ถ้าเราสู้อยู่ทุกวันนี้เราเห็นหนทางเราก็สู้ต่อ แต่ถ้าสู้ไปแล้วโอ้โห ไม่รู้ว่าฉันสู้ไปเพื่อใครนะคะ ก็มันมีหลายคนคิดแบบนี้เนาะไม่รู้ว่าจะสู้ไปเพื่อใครบางคนตัวคนเดียวอย่างเงี้ยค่ะก็สู้เพื่อตัวเองแล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ เป็นกำลังใจให้แฟนคลับนะคะแล้วก็ทางหมอลำใจเกินร้อยนะคะอีก 11 คิวงานก็จะปิดฤดูกาลแล้วเนาะคุณผู้ชมเนาะตอนนี้นะคะศิลปินหลายๆคนในหมอลำใจเกินร้อยก็ประสบความสำเร็จไปเยอะมากๆ อย่างน้องกาฟิลเนี่ยค่ะเพิ่งเข้ามาอยู่หมอลำใจเกินร้อยเนี่ยค่ะแม่ยกเนี่ยก็เปย์รถมาสด้า1คันเนาะคุณผู้ชมเนาะโอ้ยถือว่าเป็นคนที่มีวาสนาแล้วก็ปังมากๆเลยจริงๆนะคะเพิ่งเข้ามาอยู่หมอลำใจเกินร้อยแต่แม่ยกแฟนคลับเนี่ยค่ะบ้านฮักเนี่ยเปย์รถคันหนึ่งเลยเนาะคุณผู้ชมเนาะโอ้โหปังมากๆก็แสดงความยินดีกับน้องกาฟิลอีกครั้งด้วยก็แล้วกันค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะเพิ่มเติมเนาะคุณผู้ชมเนาะอัปเดตอีกหนึ่งกิจการของบอสบอยกำลังดำเนินการไปได้ด้วยดีนะคะตอนนี้กำลังต่อเติมให้เต็มที่นะคะสำหรับห้องประชุมโรงแรม The Boss Green Hotel นะคะแล้วก็คาเฟ่นะคะ The Cafe and Restaurant นะคะคุณผู้ชมขาก็ที่พักเนี่ยก็จะเป็นอยู่ที่มหาสารคามหอประชุมก็ อยู่ในโรงแรมนะคะคุณผู้ชมขาก็จะมีคาเฟ่ก็อยู่สารคามเช่นเดียวกัน น่าจะอยู่ในพื้นที่ของ โรงแรมนะคะถ้า คิดว่าเนาะคุณผู้ชมเนาะถ้าผิดก็ต้องขออภัยด้วยก็แล้วกัน ตอนนี้ดำเนินการก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะรอติดตามชมกันได้เลย ใครอยากจะแวะไปชมนะคะมีโอกาสก็แวะไปชมได้นะคะที่โรงแรมนะคะ The Boss Green Hotel มหาสารคามค่ะคุณผู้ชมค่ะอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันค่ะ เป็นกำลังใจให้ทางหมอลำใจเกินร้อยนะคะ ส่วนวันนี้จินเองต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันค่ะ ถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตเดี๋ยวจินจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยแล้วกันนะคะ ต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ